สวัสดีครับ วันนี้พามาชมพระเครื่องหลวงพ่อคูณนะครับ องค์นี้เป็นพระเครื่องหลวงพ่อคูณรุ่นสิริมงคลปีพ.ศ. 2536 นะครับ องค์นี้ติดรางวัลที่1นะครับ งานประกวดพร้อมใบประกาศนะครับ ติดรางวัลที่ 1 องค์นี้เป็นเนื้อนวะโลหะ เดี๋ยวเราไปดูเหรียญองค์นี้กันนะครับ ว่า ฟอร์มเหรียญเป็นแบบไหนครับ ติดรางวัลที่ 1 มานะ โอเค มาดูกันครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตส่องละกัน ตรงสังกตินะครับ ต่อโค้ดมีนะครับ บริเวณเหรียญครับ สวยงามครับ จมูกโด่งครับ มีรอยจาน1จุดนะครับ รุ่นสิริมงคลนะครับ ต่อโค้ดพุทธด้านบนตรงกลางเลยฮะ ด้านบนคำว่าปริสุทโธนะครับ โอเค นี่ครับ เหรียญออกแบบได้สวยสดงดงามมากครับ มาดูด้านหลังกันครับ นี่ครับด้านหลัง ด้านหลังมี number หมายเลขครับ ด้านหลังมี number หมายเลขกำกับครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ พี่ๆทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ